สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Paokung photo อีกแล้วนะครับ วันนี้จะพาทุกคนไปร่วมโครงการของอาจารย์วิชาญสุมาลีนะครับ ก็คือโครงการถ่ายภาพคนแก่นะครับ เดี๋ยววันนี้ไปดูกันครับว่าจะไปถ่ายคนแก่ที่ไหนกันนะครับ พร้อมกันแล้วไปกันเลยครับ
สำหรับวันนี้เรามากันที่วัดบ้านหลุง อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมานะครับ ซึ่งโครงการถ่ายภาพคนแก่ทั้งหมู่บ้านในครั้งนี้นะครับ มีพระอาจารย์ปรัชสุชาติ สุชาโตครับ เป็นเจ้าภาพร่วมกับอาจารย์วิชาญ โดยที่พระอาจารย์นะครับท่านได้ช่วยสนับสนุนค่ากรอบรูปให้กับคนแก่ในครั้งนี้นะครับ ส่วนผมเองครับก็เป็นลูกศิษย์เรียนถ่ายภาพกับอาจารย์วิชาญอยู่แล้วนะครับ วันนี้ผมก็เลยเดินทางมาร่วมทำบุญกับอาจารย์นะครับ โดยการที่ผมก็ได้ช่วยอาจารย์ถ่ายภาพในครั้งนี้ผมก็ถือว่าเป็นการใช้ความรู้ความสามารถที่เรามีนะครับในการทำบุญในครั้งนี้ด้วยครับ
ขอเจริญพรที่มีโครงการถ่ายภาพคนแก่ทั้งหมู่บ้านในวันนี้ ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วอาตมาคิดไว้นานแล้วแต่ยังไม่มีโอกาส เลยบังเอิญมาพบเพจของโยมอาจารย์วิชาญ เลยก็ลองโทรติดต่อกลับไป โยมอาจารย์วิชาญได้อนุเคราะห์ให้อาตมาภาพเป็นเจ้าภาพโครงการร่วมถ่ายภาพคนแก่ต้องขออนุโมทนา ซึ่งในวันนี้เนี่ยอาตมาภาพได้เห็นญาติโยมต่างมีความสุขที่ได้ถ่ายภาพ ซึ่งส่วนตัวอาตมาแล้วเนี่ยตั้งชื่อโครงการนี้ว่าภาพสุดท้ายที่สวยงามของวันสุดท้าย ขอเจริญพร
ครับวันนี้ก็การถ่ายโครงการคนแก่ทั้งหมู่บ้านนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ วันนี้ผมก็อยู่กับอาจารย์วิชาญนะครับ ต้องขอบคุณอาจารย์วิชาญมากครับ
ได้ยินดีครับยินดีครับ
วันนี้ครับ ที่ได้ให้ผมนะครับได้มาจอยนะครับ ในการถ่ายภาพคนแก่ในวันนี้ครับ
จริงๆแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีนะ เพราะว่าเปานี่เป็นลูกศิษย์คนหนึ่งของผม
ครับ
เป็นศิษย์เอกคนหนึ่งเลยครับ แล้วมาเรียนกับผมที่จังหวัดมหาสารคาม ซึ่งตอนนั้นเปามาเรียนเป็นคลาสวิชาเกี่ยวกับ
ครับ คลาสสตูดิโอครับ
สตูดิโอการใช้ไฟสตูดิโอ ทีนี้การถ่ายโครงการเนี้ยโครงการของครูที่เกี่ยวกับเรื่องการถ่ายภาพคนแก่ทั้งหมู่บ้านเนี่ยมันเป็นงานสตูดิโอ
ใช่ครับ
มันก็เป็นการเอาความรู้ที่เราร่ำเรียนไปเนี่ยมาทำบุญ
ใช่ครับ
มันมันมันมีน้อยมากนะในแง่มุมการถ่ายภาพที่เราสามารถเอาความรู้ความสามารถเรามาทำบุญได้เนาะ
ใช่ครับ
สนุกไหมมาเนี่ย
สนุกครับก็
เห็นรอยยิ้มคุณพ่อคุณแม่แล้วแบบเนาะ
ใช่ครับ
ตื้นตัน
ได้บิวให้คุณแม่ยิ้มสนุกมาก
<laughs> วันนี้จริงๆนี่ไม่ใช่มาช่วยนะวันนี้จริงๆผมก็ปล่อยให้เปาเนี่ยเขาจัดการถ่ายเลยผมถ่ายนิดเดียวเองครับเดี๋ยวไปดูเบื้องหลังจะเห็นเลยว่าผมปล่อยเขาโชว์ฝีมือเต็มที่เลย
<laughs> และ ครับ
เนาะ
ใช่ครับก็ถือว่าเป็นการทบทวนวิชาที่เรียนมาด้วยครับในอีกด้านหนึ่งครับแล้วก็
ใช่ จริงๆเขาก็เก่งแล้วด้วยแหละ
ครับยังไงก็ขอบคุณอาจารย์วิชาญมากครับร่วมโครงการในวันนี้ครับ
ยินดีครับเพื่อนๆคนไหนที่เป็นช่างภาพอยากจะเอาความรู้ของตัวเองมา มามาทำบุญร่วมกับผมนะก็สามารถที่จะมาจอยกันได้ไม่มีพิธีรีตองอะไรครับแค่ไปดูว่าตารางการถ่ายภาพโครงการถ่ายภาพคนแก่ทั้งหมู่บ้านของผมเนี่ยรอบถัดไปไปที่ไหนก็โทรมาแจ้งให้มินผมว่าขอไปแจมแล้วก็ไปเจอกันหน้างานเลยไม่มีพิธีรีตองอะไรเลยครับ
สนุกครับเรามาจอยร่วมกันครับ
ครับยินดีครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ